สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหนิงก็จะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะซึ่งเป็นร้านเจ้าประจำแต่ไม่ได้มาทานนานแล้วคิดถึงมากๆเลยนะคะและวันนี้ เราก็ มาสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่าบางครั้งมาร้านก็ปิดนะคะแต่วันนี้ ได้กินสมใจแล้วนะคะทุกคน หิวมากๆเลยตอนนี้ไปกินกันเลย และนี่นะคะเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะบอกพิกัดเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ยอยู่หลังม.บูรพานะคะตรงข้ามกับเซเว่นใหญ่ๆเลยหลังมอเลยนะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นที่แบบ จุกๆได้เนื้อไก่ชิ้นโตๆนะคะแต่อันนี้เราสั่งแบบพิเศษใส่ลูกชิ้นด้วยใส่เนื้อหมูด้วยนะคะแล้วก็ได้ข้อไก่ด้วยก็จะเป็นชามละ50 บาทนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่จะกินไก่อย่างเดียวหรือกินหมูอย่างเดียวก็40 บาทนะคะทุกคน สามารถสั่งเขาได้ไม่ว่าจะเส้นมีเหลืองมีขาวหรือเส้นเล็กเส้นใหญ่เขาก็มีให้ใครไม่เอาเลือดก็บอกได้นะคะ น้ำซุปของเขาอ่ะจะรสชาติแบบ ติดหวานหน่อยนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบหวานนะคะ ก็บอกเขาว่าใส่น้ำน้อยๆหน่อยนะคะ หรือใครที่ ไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วนะคะก็ใส่แค่พริกกับน้ำส้ม เท่านั้นนะคะและร้านนี้นะคะเขามีถั่วลิสงให้ใส่ด้วย ซึ่งไม่ใช่เป็นเมนูต้มยำ คือกินฟิลแบบ ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะอันนี้ดูเส้น ให้เยอะนะคะอันเนี้ย นี่เป็นไง เขาก็ให้แบบจุกๆใครที่ไม่กินไก่นะคะกินแต่หมูกับลูกชิ้นก็ได้หรือใครจะกินหมูล้วนไม่เอาลูกชิ้นหรือ ลูกชิ้นล้วนไม่เอาหมูก็ได้หรือใครจะกินเส้นไม่เอาหมูไม่เอาลูกชิ้นไม่เอาอะไรเลยเอาแต่เส้นกับน้ำ เขาก็จัดให้ได้นะคะทุกคนอันนี้คือแซวเล่นนะคะ ชามนี้คือน่ากินมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจัดทุกอย่างมีขาว ใส่ทุกอย่างที่ร้านเขามี บอกว่า มีอะไรใส่มาให้หมดนี่คือสิ่งที่เราคิดถึงมากๆเลยนะคะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าลองมาชิมมาลองทานกันดูนะคะในราคาที่น่ารักน่ารักนะคะและอิ่มๆแบบจุกๆกันไปเลยนะคะทุกคนนี่เราจะคนให้ดูว่าให้เยอะขนาดไหน ชามนี้ 50 บาทนะคะหมี่ขาวได้ทั้งไก่นะคะ1ชิ้น ข้อไก่ หมูชิ้น แล้วก็ลูกชิ้นอีก เอาแบบจุกๆกันไปข้างหนึ่งนะคะ มาด้วยความหิวนะคะ เราก็เลยจัดหนักกันไปเลยนะคะ แบบมีหลายคนที่พามาวันนี้นะ เขามาครั้งแรกแล้วก็ติดใจ บางคนเบิ้ลสองกันไปเลยนะคะทุกคน รสชาติเจ้มจนนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยทานนะคะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ถ้าใครอยู่แถวบางแสนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมจากเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย